Otaku Koiclub และโค่ยโทนิคารุ รวมกับ Mr.S และค่อย Consultant by Mr.S ขอนำเสนอ
ครับ สวัสดีครับ Mr.S ครับสวัสดีพบกับ Mr.S วันนี้ จะมาคุยเรื่อง ปลา สายเงา ฮิการินะครับวันนี้ เป็นโอกอน ยามาบูกิโอกอน ตัวนี้ก็ไซส์70กว่าแล้วเกือบ ขึ้นไป8แล้วครับ โอกอนที่ดีเนี่ยเราต้องดูมันเนื่องจากมันเป็นปลาสีเดียวจริงๆเราดูที่เน้นรูปร่างเป็นสำคัญปลาตัวนี้มีรูปร่างที่สมบูรณ์นะครับหัวกะโหลกเป็น U curve ไหล่ กับช่วง ข้อหางไม่ห่างกันเยอะเพราะว่าถ้าห่างกันเยอะมันจะดูแคบดูสอบแล้วเป็นปลาอ้วนทรงจะไม่สวยแล้วก็ พอปลาพวกนี้อายุมากๆหรือว่าโตมากๆหลังเขาอาจจะแอ่นได้ถ้าโครงกระดูกเขาหรือว่าท้องเนี่ยมันย้อยเกินไป มันก็จะสามารถทำให้กระดูกเขาแอ่นได้ แล้วโอกอนที่ดี ที่สำคัญก็คือหัวต้องเคลียร์ต้องเนียนไม่ยับไม่ย่นนะครับ ไม่ยับไม่ย่นส่วนใหญ่เคยเห็นว่าโอกอนหัวยับหัวย่น แล้วก็เกล็ดฟุกุลินเนี่ยคมชัด มีความเงางาม สมบูรณ์ ตะข่ายไม่เบลอไม่มีตะข่ายที่สลับกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโอกอนอีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำไว้เป็นตัวอย่างไว้ให้ใครดูว่าปลาในลักษณะที่ดีเนี่ย ต้องมีลักษณะความสมบูรณ์แบบนี้นะครับ นี่ครับเกล็ดโอกอน ท้องก็จะไม่ย้อย ความ ด้านข้างเนี่ยมีความหนาแต่ไม่ย้อย แข็งแรงสมบูรณ์สำหรับปลาตัวเมียต้องหุ่นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพบกับ Mr.S คลิปหน้าต่อไปครับ
ถ้าชอบคลิป ที่ผมนำเสนอนะครับยังไงฝากนักเลี้ยงทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์แฟนเพจให้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ผมสัญญาว่าจะพยายามหาความรู้ แล้วก็ประสบการณ์ ทุกท่านไปเที่ยวชมการเลือกปลา เยี่ยมบ้านนักเลี้ยง หลายๆอย่างที่เกี่ยวกับ ปลาโค่ยมานำเสนอนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง ถ้าดีที่สุดเลยนะครับกด Subscribe ให้ผมด้วย เป็นกำลังใจหน่อยครับ ขอบคุณครับผม